หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
ได้รับสายจากน้อง มาริโอนะครับว่ามีภารกิจ นิดหน่อย ที่อยากให้เรา ไปช่วยนะครับ คือเขามีรถเชฟโรเลต เป็นเชฟโรเลตอ่า ซี สิบ นะครับ ที่เขาเรียกกัน ซี สิบ อ่า คือต้องการที่จะเอารถคันนี้ไป ไปโชว์ในงาน custom งานหนึ่ง โดยที่วันเวลามันก็ งวดเข้ามาทุกขณะแล้ว แล้วก็ถ้าจะไปอู่ไปส่งทางอาจจะไม่มีคิวแล้วก็ไม่ว่างนะครับ ก็รถเขาจะมีแผลมีอะไรจากร่องรอยการซ่อมมานิดนึง ทีนี้โทรมาปรึกษาว่าทำไงดี เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย เรายังไม่เคยออกไปทำสีทำอะไรนอกสถานที่เลย วันนี้ลองสักทีดีกว่านะครับ เดี๋ยว ไปที่จุดจอดรถของน้องโอ้เขาแล้วก็ ขนอุปกรณ์ทั้งหมดชุดเล็กไปนะครับ ไปช่วยกัน บูรณะเจ้าคันนั้นให้มันเก็บร่องรอยแผลอะไรต่างๆ ให้มันสามารถไปงานได้อย่างสวยงาม อาจจะเป็นวิธีที่ที่ภาคสนามนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวไงไปดูกัน เดินทางกันดีกว่าครับ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เมื่อเราไปถึงรถจริงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ก็คือริ้วรอยต่างๆ แผลต่างๆ มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันเป็น ร่องรอยการดัดแปลง ย่น body ลงมานะครับ เพื่อที่ จะให้รับกับการใส่ถุงลมของเจ้ารถคันนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากเราโป๊เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอน การคัดนะครับ จัดทรงทุกอย่าง เรียบร้อย แต่ว่าถามว่างานนี้มันหินไหมแล้วจะเสร็จภายในวันนี้ไหมโหในฟ้าก็มืดแล้วด้วย ภาคสนามของเรา ทีแรก อ่ามิสเตอร์มาริโอบอกเราว่านิดเดียวที่ไหนได้เราเห็นรอยแล้วทั้งคันเลยนะครับ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแค่ไหนแค่นั้นถ้าเกิด ต้องใช้พื้นที่แล้วมันเหลือบากว่าแรงจริง คงต้อง นำกลับไปที่สตูนะครับแล้วก็ไปทำกันที่นู่น ได้งานที่รวดเร็วกว่านี้นะครับอันเนี้ย มันต้องไปออกงานงานหนึ่งซึ่งเป็นภารกิจของเราว่า ในเวลาไม่กี่วันเราต้องทำให้มันกลับมาดูดีเท่าที่เวลาจะอำนวยมากที่สุดนะครับ ในระหว่างทางที่เราเคลื่อนย้ายรถกลับมาเนี่ยเราก็คิดมาตลอดว่าเฮ้ย อืม แล้วแล้วไหนๆถ้าทำทั้งทีเนี่ยถ้าซ่อมไปขนาดเนี้ย ผมว่ามันมันคงอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ คงคงเป็นงานที่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เราก็เลยนึกถึงผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์หลักของเรานะครับบริษัทพาราโคติ้งสีพ่นซ่อมรถยนต์กาซูลิตนะครับเป็น เขาเรียกว่าพรีเมียม high grade เลยของของสีพ่นซ่อมรถยนต์
เพราะไอ้ที่มีเกล็ดมันคือตัวตัว root beer ไงแต่ตัวครีมมันน่าจะเป็น base ปกติเพราะว่า
ไม่ เดี๋ยวให้เขาเติมเกล็ดให้ดูเลย
อ่าครับ
เราพ่นให้ดูเลยว่า เพราะบางทีดูจากนี้
เพราะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเป็น glitter ไงต้องบอกว่าเกล็ดเนี่ยของเราบอกว่ามันเป็นเขาเรียก
ครับ
glitter
ครับผม
กับมุกมุก pearl จะละเอียด
ครับ
ถ้าเกล็ดเนี่ยบางที พอมันเป็นเขาเรียกถ้ามุกใหญ่บางทีปืนมันฉีดไม่ออก
ครับผม
มันก็ต้องมีหัวอะไรนั่นใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเป็นของมุกถ้าเป็น pearl ของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบละเอียดผสมสีแล้วก็พ่นได้เลย
อ๋อครับผม
กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาณที่นี้อีกครั้งด้วยนะครับ บริษัท พาราโคตติ้งครับกลาซูลิตครับผม ก็อย่างที่ทราบไปแล้วว่า เราได้ไปที่ที่กาซูลิตมาแล้วนะครับ ที่บริษัทพาราโคตติ้งไปทำการเลือกสีอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว สิ่ง แรกที่ต้องทำเลยคือ จัดการกับเจ้าตัว body ก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนของงาน custom ที่น้องเขาต้องการมาเช่นตัวนี้ นี่ครับ ไฟท้าย เดี๋ยวเราต้องจัดการแกะของเก่าออกก่อน ข้างนู้นแกะแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยววัดขนาดแล้วจัดการฝังเข้าไปก่อน นะครับ เพื่อที่จะต้องไม่ต้องมานั่งแกะกันอีกรอบนึง นะครับ ได้เสร็จทีเดียวเลย มหากาพย์ครั้งเนี้ย ผมต้องบอกว่า มันต้องจบภายใน สิบเก้า วัน ถ้าเรานับไม่ผิดนะ ประมาณนั้นนะครับ การทำทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จเลย ซึ่งผมว่ามันเป็นงานแบบบีบหัวใจมาก แต่ก็ต้องรอดูกันว่า เราจะทำเสร็จทันเวลาหรือเปล่านะครับ โอเค หลังจากทำเจ้าตัวไฟมาแล้วเราคงต้องรื้อ อ่าพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ยกลูกกระบะออกมา นี่ครับ หลังจากที่เราใช้พลังแรงงานนะครับปลดน็อตเสร็จปั๊บยกไปตรงนู้นละ นี่ครับอย่างที่เห็น นี่คือสภาพร่องรอยนะครับ ที่เวลาตอนเขาพ่นมาเนี่ย ไม่น่าจะถอดลูกกระบะ แต่ว่างานของเราครั้งนี้ คงต้องบอกว่าต้องเนียนกันนิดนึงไหนๆไปที่นู่นละเดี๋ยวเอานี่กลับไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวไปช่วยกัน ปลดเจ้าตัวไม้กับโป่งออกมาก่อนครับ พูดถึงการเตรียมพื้นผิวนะครับ ก่อนที่เรา จะส่งเจ้าตัวพี่เบิ้มเนี่ยนะครับ ไปพ่นสีที่กาซูลิตก็ มันมีความยากพอสมควร ซึ่งซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าถ้า ถ้าพื้นไม่ดีเนี่ย พ่นสีสวยยังไงสีดีมันต้องดีจากข้างในออกมา ก็ต้องมีความละเอียดกันนิดนึงนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่ว่า เราก็ก็บีบจำกัดระยะเวลาของเราให้ให้ให้ทำงานได้เนี้ยบที่สุดดีที่สุดในระยะเวลาที่เราจำกัดนะครับ หลังจากเรา ขัด ผิวหน้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้มาตามดูนะครับนี่ครับมีชิ้นส่วนต่างๆ คงต้องโป๊เก็บรอยกันก่อน นะครับ ที่จะนำส่งไปพ่นที่บริษัทกาสุลิต นี่นับถอยหลังนะครับ เราเหลือเวลาไม่กี่วันละ ต้องเตรียมทำอันนี้ให้เสร็จ อันนี้ได้ พลพรรคเรามาช่วยนะครับช่างไกล นี่โอ้โห เรียกได้ว่า เข้าห้องแลบนับเวลาถอยหลังกันเลยทีเดียว อ่ะโดย ผมบอกว่างานเนี้ยหินเหนื่อยหฤโหด หฤหันแต่เราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราได้ลุยแบบนี้เลย รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานรังสรรค์ที่ เราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้กับงานครั้งนี้ครับ อันนี้ขั้นตอนของเรานะครับนี่เราพ่นนี่ไปแล้ว นะครับไพรเมอร์ เพื่อที่เรา อาจจะได้ใส่ตัวถังน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับไม่งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลื่อนตัวลำบากครับ